บรรยากาศยามแลงที่บ้านของเราเพื่อนๆมาหาปลาไปไว้กินแลงพี่น้องเอ๋ย เพิ่งประกอบแล้ววังเที่ยงนี่ละจ้ะนี่ สุกอันนี้ใส่สุกแล้วบาดนี้น้ำน้ำก็เริ่ม บุกลงไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ เบิ่ง น้ำลดลงไปเรื่อยๆหาด หาดสวยงามมากเลยจ้ะนี่ หาดสวยงามมาก มีทั้งรอยตีนเป็ดและรอยตีนมนุษย์ อันนี้รอยตีนเป็ดเด้นี่พี่น้องเอ้ยนี่ ทั้งมนุษย์พร้อมละ หาดทรายสวยนะคะนี่ น้ำมันลดลง ก็พอได้อยู่จ้ะเพื่อนๆจ้ะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ไม่ถึงตัวแวบๆละ เบิ่งผู้ ผู้ยกสะดุ้งกับมันมันเด้พี่น้องเอ้ย ยายน้อยก็มื้อนี้บ่ได้ลงทำการแสดงเลยพี่น้องขาบ่เข้ากัน มาแต่งสะดุ้งให้เขาลงนี่ แต่งจอน้อยให้เขาลงจอใหญ่ก็ขาพังก็เลยแต่งขาแต่งหยังแล้วก็ไม่ได้ทำการอะไร ก็เลยดูเขาเฉยๆพี่น้องเอ้ย นี่ มาเบิ่งเพิ่นใส่ คาย เพิ่นก็มาลอยคายจ้ะเพื่อนๆก็หากินไปตามวิถีชาวบ้านแหละจ้ะเพื่อนๆถนัดใครถนัดมันใครชอบแบบไหนก็มาใส่มาทะมาหาเอา ก็พอได้กินอยู่จ้ะ ไม่ถึงกับ ว่าบ่ได้กินวังเมื่อวานกับเมื่อก่อนนี่เขาได้กันหลายพี่น้องเอ้ยฝนตกน้ำแดงลงมาปลาตะเพียนขึ้น ได้กันจังเลยพี่น้องได้เป็นลำเรือเลยแต่ละเจ้า ก็พอได้กินได้อยากจ้ะเพื่อนๆน้ำน้ำหัวแรกของปีเพิ่งจะลงมา เขาก็ลงมาหาก็พอได้กันอยู่นะคะ ผู้ยกสะดุ้งก็ ยกไปยกไปก็ว่างเปล่าคือกันละพี่น้องเอ้ยนี่เพราะมันเริ่มล้มแล้ว แต่แถวเนี่ยมันหนาซุกอยู่เนี่ย แถวเนี่ยหนาซุก แถวนี้หนาเอาสะดุ้งไปซุก ลึกหรือ อ๋อ มันก็ไปขอบๆมันเป็นแอ่งกลางๆไง มันเป็นแบบท้องกระทะอะ เออเดี๋ยวมื้อใหม่ค่อยไปมื้ออื่นก็น้ำมันสิลดลงก็พอดีละ อืม เบิ่ง มาลุ้นปลาด่างน้อยกันพี่น้องเอ้ย บรรยากาศท้องฟ้าแจ่มใสมากเลยจ้ะเพื่อนๆ บ่ได้เสริมน้ำให้ โดดบ่ รอด แต่ขนาดสี่เซนยังรอด ส่วนห้าเซนจะได้กินปลาหรือ <laughs> ก็ติด แม่นอยู่ ถ้าใส่ตาใหญ่มันก็ได้ตัวใหญ่ขึ้น มีอยู่ห้าเซนน่ะ ไปเมือบ้านกันพี่น้องเอ้ย บัดนี้ค่ำแล้วนะ นี่เลย บรรยากาศยามค่ำแลงก็สวยงามไปตามท้องเรื่อง นี่เลยจ้ะนี่ น้ำลดลงมา ก็เหลียวเห็นปลาอะเนาะอะแยะ <laughs> ปลาหม่องนี้บ่มีคนดันไว้ มันก็เลยหกจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย บ่มีคนทำไร่ใส่ ทุกเที่ยคนเฮ็ดไร่ใส่นี่บริเวณนี้แปลนลืมเลยเนี่ย ปีนี้ไม่มีคนมาทำ ปี เออ บ่แม่นปีนี้ ปีกาย ปีก่อน อืม ก็หากินกันไปตามวิถีแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ไปจ้าเมือบ้านกัน